อ้อนนะคะชื่อศิรารัตน์ขาวปังนะคะก็อ้อนนะคะก็คือเล่นละครมาหลายช่องนะคะอย่างกับอันดับแรกเลยก็จะเล่นมาเอ่อช่องสามนะคะแล้วก็จะเอ่อตอนนี้ที่ประจำอยู่ก็จะเป็นกรรมลิขิตช่องห้านะคะแล้วก็ที่เล่นอยู่บ่อยๆก็จะเป็นละครทางช่องเจ็ดสีนะคะก็จะมีหลายเรื่องเลยอย่างกับผลงานที่เพิ่งผ่านมาก็จะมีเรื่องรอยรักรอยบาปแล้วก็เรื่องรุคาตนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่ถ่ายทำอยู่ก็มีรักซ่อนรถค่ะของช่องเจ็ดสีนะคะเป็นคนมีมีมีโครงจมูกอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเออเป็นเป็นตรงดั้งนะคะ มันจะแบนนิดนึง คือว่าถ้าไม่ได้ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านวงการบันเทิงก็คือจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาอยู่จุดๆนี้ปุ๊บ เวลาอ้อนถ่ายละครหรือถ่ายภาพนิ่ง ซึ่งหน้ามันจะแบนมากเลยอะค่ะ แล้วก็เรื่องจมูกเนี่ยอ้อนศึกษามาหลายที่นะคะ แล้วก็มาจบที่เมโกะเพราะว่าคือต้องเข้าใจอะค่ะ เพราะว่าคือที่อื่นก็มีแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าที่อื่นเท่าที่อ้อนรู้คือเขาจะทำหลายรอบกว่าจะได้แบบนี้ แต่ว่าของอ้อนนี่คืออ้อนก็ happy นะคะ แล้วก็ก็คือก็คือดีใจอะค่ะ เพราะว่าทำมาครั้งครั้งเดียวก็คือแบบได้ขนาดนี้ก็คือสวยเลยอะค่ะ แล้วก็ซึ่งต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยที่ดูทรงจมูกให้อ้อน แล้วก็ทำมาแล้วคือแบบว่าต้องออกมาเป๊ะๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นออกมาเป็นรูปทรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือ happy อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาไปไหนก็แล้วแต่จะมีคนทักตลอดเลยว่า เอ๊ะ จมูกสวยจังเลยทำที่ไหน แล้วก็เวลาถ่ายภาพหรืออยู่ในละครทีวี ก็คือจะเป็นผู้หญิงที่แบบมีดั้งโด่งไปเลยอะค่ะ